ถ้า father กับ mother สองคนพ่อกับแม่อยากเรียกว่าพ่อแม่จะพูดว่ายังไง father mother ได้ไหม มันไม่ได้
My parents.
ถ้าอยากเรียกพ่อแม่พร้อมกันต้องพูดว่าอะไรครับ Fa- my fa
My parents.
อ๋อ my parents เติม
My parents.
s ด้วยนะ
My parents.
My parents เติม
My parents.
s เสมอนะครับ ออกสื่อตลอด My parents, your parents อย่าโอเคนะ
My parents.
ถ้าพ่อกับแม่ คนที่แก่กว่าพ่อกับแม่ เขาก็จะเรียกว่าพ่อเหมือนกัน ก็เรียกพ่อเหมือนกัน คือ father เหมือนกัน คนคนที่เป็นพ่อของพ่อ เขาก็จะเรียกว่า grand เหมือน Miss Grand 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 แปลว่าอีกรุ่นหนึ่ง grandfather ก็คือปู่กับตา ถ้า grandmother ก็จะเป็นย่า เป็นยาย grandmother นะครับ
ใหญ่
แต่ถ้าเหนือ grand ใหญ่กว่า grand อีกจะเป็นใครก็คือทวด ก็คือ great นี่ทวดก็คือ great แปลว่ายิ่งดีเยี่ยม great mother, great father เขาเรียกว่าทวดเรา ทวด ตาทวด ยายทวด อืม great father, great mother, my grandfather, mom, my grandfather, my grandmother, my father, my mother ตรงนี้ต้องท่องให้ได้ เพราะว่ามันเป็นความเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับ คุณระยาเข้าใจไหม grand มันจะเป็นอีก generation หนึ่ง
เข้าใจค่ะ
เหมือนประกวด Miss Grand มันจะเป็นรุ่น ๆ ไป grand เนี่ยมันจะเป็นมันที่จริงมันแปลว่าหลักหลักใหญ่กว่าเหนือขึ้นไป
Correct.
grandfather, grandmother, great great มันจะแขยิ่งใหญ่เลย มันจะเป็นทวดละใหญ่สุดแล้วล่ะทวด เกินทวดคงไม่มีแล้วล่ะนะ คงไม่มีแล้วคงคงตายกันหมดแล้วนะเขาก็เลยเอาเฉพาะที่เหลือนะบางครอบครัวก็มีทวดอยู่ บางครอบครัวก็ไม่มีนะอ้าวคราวนี้เราพอมีพ่อกับแม่มาแต่งงานกัน ก็เกิดลูกขึ้นมา เกิด son คือลูกชาย son คือลูกชาย daughter คือลูกสาวนะครับ daughter เอาให้ได้ son, my son, your son ลูกสาว แต่คราวนี้ฟังนะครับ son กับ daughter เนี่ย มันก็มีลำดับของการเกิด number one, number two, number three, number four มันก็จะกลายเป็น brother พี่ชายน้องชาย sister พี่สาวน้องสาว ถ้า young แปลว่าหนุ่ม younger หนุ่มกว่า youngest หนุ่มที่สุด old แปลว่าแก่ older แก่กว่า oldest แก่ที่สุด ถ้าบอกว่า brother มันจะหมายถึงทั้งพี่และน้องชาย พี่ชายน้องชาย ถ้าอยากระบุว่าเป็นพี่ให้พูดคำว่า older younger หรือ elder younger แต่ถ้าให้หนุ่มกว่าเป็นน้องชาย ให้บอกว่า younger young แปลว่าหนุ่ม younger brother, younger brother, younger sister คือน้องสาวนะครับ older sister หรือ elder sister ก็คือพี่สาว ถ้า the eldest sister พี่สาวคนโต เติม s ลงไป Oldest brother คือน้องชายคนโต พี่ชายคนโต ถ้า youngest the youngest brother น้องชายคนเล็ก youngest sister น้องสาวคนเล็ก เข้าใจไหมครับ อืม young เราต้องเข้าใจตัวเปรียบเทียบที่เราเรียนมา young younger the youngest นะครับ old older the oldest the oldest the oldest นะครับ ต้องเอาให้คล่องนะครับ ท่องให้ขึ้นใจเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องพูดกับฝรั่ง มันเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับ แต่ถ้าพอไปแต่งงานกันอีก เกิดลูกขึ้นมาอีก พ่อแม่เขาจะเรียกว่าอะไร เรียกว่าหลาน หลานเขาเรียกว่า grand เหมือนกัน grand จะเป็นรุ่นเล็กลงมาอีก รุ่นรุ่นต่อจากลูกมันจะเป็น grand ต่ำลงมา เขาเรียกว่า children my children คือลูกของฉัน children แปลว่าเด็กๆก็ได้หรือลูกของฉัน เด็กน้อยหลายคนก็ได้ ลูกของฉัน ถ้า grandchildren แปลว่าหลาน grandchildren แปลว่าหลานหลาน grandchildren ถ้าอยากเน้นเพศก็ niece หลานสาวกับ nephew หลานชาย niece กับ nephew หลานสาวกับหลานชาย niece หลานสาว nephew หลานชาย โอเคไหมอ่า grandchildren grandkid ได้หมดหลานหมดนะครับ
มากอ่ะ
เพราะว่าคนไม่เคยพูดยังไงสมองคิดไม่ออก
ตั้งแต่ตีห้าหนูไม่ได้
คุณรู้ศัพท์มาหมด แต่คุณก็พูดไม่ได้
ใช่ค่ะ
พูดไม่ได้ครับ
ใช่
ผมเป็นมาแล้ว
รู้ศัพท์ค่ะแต่พูดไม่ได้
ผมรู้ทุกคำเลย แต่ผมพูดไม่ได้เลยสมัยประมาณปีที่แล้วอ่ะ ได้ได้ทุกคำนะรู้หมดนะ แต่พูดออกมาไม่ได้จะมาเรียงยังไงวะจะไปยังไงวะเลยจะมาพูดเอาความรู้สึกพูดเนี่ยยิ่งยากใหญ่เลย ผมจะบอกเลย เอาความรู้สึกพูดเออ
ใช่ค่ะเหมือนเมื่อกี้เนี่ย
เออ
งงไปเลย
จะค่ำจะมืดยังไงไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเป็นยังไงจะหุงข้าวตอนนี้สุกแล้วไหมแล้วจะว่ายังไงทุก
ใช่
ไม่รู้อะ
อย่างมันได้ไปด้วยกันหมดเลยนะ
กุลยาไม่สนใจอะอีตัวไหนจะอยู่ข้างหน้าข้างหลังกุลยาจับมันเอามา mix กันก่อนนะ
คุณยาเก่งคุณยาเก่งยอมรับคุณยา
ก็รู้นะเหมือนเมื่อกี้
เดี๋ยวอาจารย์จะบอกเองว่าไอ้ตัวนี้มันต้องอยู่หน้า
ปรับตัวเก่ง
ก็ก็รู้ว่ามันมีไร่อ่ะมีมีไร่มีสวนนะมีแต่ว่าไม่รู้ว่าไร่อะไร
อ่าเขาบอกว่า I have many garden อ่าไม่มี garden of อ่า kind many kind of plant เลย ก็มีพืชหลายชนิดเลยนะครับ many kind of plant อ่า ก็พูดไป เห็นไหมเนี่ย ศัพท์พวกนี้ก็สำคัญนะ คุณระยาเนี่ย พวกนี้ต้องท่องให้ได้นะ ต้องรู้จัก cousin great พอมาอธิบายขึ้นโอเคไหมชัดไหมเนี่ย
ใช่อ่ะ แบบ
วันนี้เรื่องครอบครัวเนี่ย
ชัดค่ะอาจารย์แต่แต่
เออ
สมควร
จริงๆอาจารย์เคยเข้าไปดูในไลน์กลุ่มของพวกเอ่อเพื่อนๆน้องๆที่อยู่ในกลุ่มไหมคะอาจารย์
ไม่เคย อาจารย์ไม่เคย มีแต่แอดมิน
ทุกคนทุกคนอาจารย์ที่ว่าเขาพูดไม่ได้นะเขามีทั้งเขียนทั้งพูดนะที่อาจารย์มองดูว่าเขาพูดไม่ได้อย่างเช่นสาคร <laughs> อย่างนี้เขาทั้งพูดทั้งเขียนอย่างแต่ประนอมของอาจารย์นี่ยิ่งสุดยอดเลย
อุปนอมสุดยอด
เก่ง
อุปนอมเก่งนี่ว่านั้นไอ้ฝรั่งแก่ๆเขาก็ดุพี่อยู่นะพนะแต่ว่าพี่ก็อยากได้ความรู้กับเขาพนะเขาก็ดุฝรั่ง
เก่งกว่ากุลยาอีก เก่งกับ เก่งกว่ากุลยาอีกนะประนอมอะเก่งมาก
ประนอมเก่งใช่ไหมครับ
พูดแล้วสำเนียงสำเนียงโอเคด้วยอาจารย์
อ๋อ เอา
ทั้งเขียนมีทั้งพูด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะไปบันทึกเดี๋ยวอาจารย์จะไปอัดเสียงลงไปเดี๋ยวอาจารย์จะไปอัดเสียงถาม
โอ้วันหนึ่งเปิดฟัง วันหนึ่งเปิดฟังไม่ทันเลยอาจารย์ในไลน์กลุ่มอ่ะฟังไม่ทันเลย
เยอะไหมมีกี่คนล่ะครับคุณระยามีกี่คนเห็นแอดมินไปนะ
อยู่พอสมควรแต่จะคุยจริงๆอ่ะอยู่ประมาณสักห้าหกคนเท่านั้นแหละอาจารย์
สี่สิบ สี่สิบกว่าคนอาจารย์
ใช
ไม่รู้ว่า
โอ้อาจารย์มี
่
คุยอะไรกัน
แต่แอดมินไปถ้ามีข่าวมีอะไรแอดมินถึงแจ้งมาทางไลน์ส่วนตัวอาจารย์อาจารย์ส่วนมากจะไม่ได้เข้าไปไง
จะจะ
วัน
เออคือที่จริงอยากให้มันเป็นพื้นที่ของนักเรียนเขาได้คุยกันอาจารย์เลยไม่อยากเข้าไปอยากให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวของ
ทั้งวัน ไม่รู้อะไร
ไม่
เขา
อาจารย์แค่ไปแอบฟังความรู้
คล้ายๆว่าตอนนั้นคือพื้นที่เขา
อาอาจารย์แค่ให้แอดมินก๊อปมาแอบฟังความรู้ของลูกศิษย์อาจารย์บ้างอ่ะอาจารย์ก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยต่อหน้าเรามันทำไมไม่พูดแต่ลับหลังมันพูด
เออ เออ เยี่ยม ใครเป็นยังไงอ่ะที่โอ้อาจารย์ไม่รู้จริงๆยอมรับอาจารย์ไม่เข้าจริงๆ
ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์
อาจารย์เข้าใจว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของพวกคุณแต่เข้าใจว่าอยากให้เขาได้เรียนรู้ได้แชร์ประสบการณ์กันทางอาจารย์ก็ได้อยู่ใน
ใช่ ใช่ค่ะ
moment สอนแล้วล่ะก็เลยว่าอย่างนี้ความคิดคิดอย่างนี้เออ
ดีค่ะอาจารย์ก็ก็คือฟังฟังพวกน้องๆเขาพูดกับบางมุมก็น่ารักดีบางมาอวดเอาไอ้นี่มาอวด
อะไรเป็นอย่างนั้นแหละ เออดีเยี่ยมแล้วก็ได้เป็นสังคมที่การศึกษานะคุณเลยามันเป็นสังคมที่การเรียนรู้
หนูถึงกับปิดเสียง หนูปิดเสียงเลย
อืม
อ๋อเปิ้ลก็อยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันเหรอลูก
สุดยอด เขามีความสุขไหมล่ะเขาพูดเหมือนว่าเขามีความสุขไหมเรียนกับ
อยู่ค่ะแต่ว่าหนูปิดเสียงหนูดู
โอ้ยอาจารย์เขามีกันอยู่ประมาณห้าหกคนเขามีความสุขแล้วน้อยอาจารย์ก็ก้าวหน้านะพูดภาษาอังกฤษได้เยอะแล้วพิมพ์ก็ได้พอสมควรน้อยพุ่มพวงอาจารย์น่ะ
ครูโทนี่อ่ะ ผู้พวงผมเนี่ยเก่งจริงเลยนะผู้พวงผมเนี่ย
เดี๋ยวนี้เก่งขึ้นเยอะอาจารย์เออบางทีออกค่ะ
เออจากตอนแรกเอาจนว่า หมาสองตัวกับตัวสองหมามันจะทำยังไงมันจะรู้เรื่อง
ว่าท้องทั่วตัวสองมา
โอ้ยตัวอย่างหัวอีกตอนแรกว่าจะเอาชั่วโมงหนึ่งดันไปสองชั่วโมงในวันแรกนะมันไปไม่ได้ จะเอามันให้มันได้เบื้องหน้าผู้ที่เสียจังไหน
โอ้โห
<laughs> สองได้ หนักสุดมาแบบผมเออไปแบบเออตั้งหลักกับแกเยอะเลยแกได้แล้วดีใจด้วยดีใจด้วยบอกแกหน่อยอ่า
โอเค
I'm off track. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did, how did I get?